เธอฉันเป็นผู้หญิงของคุณชายรองกู้ เธอกล้าดียังไงมาตบฉันฮะ ฉันไม่สนใจว่าเธอจะเป็นผู้หญิงของใคร วันนี้เธอมาขวางตาฉัน อยากตบฉันก็ตบ
นายคุณตบผู้หญิงของผมจะหยามหน้ากันเกินไปแล้วนะ
ยามหน้า นายมันแค่คุณชายรองของตระกูลกู้ ต่อให้อยากจะเป็นผู้สืบทอดตระกูลมากแค่ไหน แต่ด้านหน้าก็ยังมีกู้จัวรออยู่ก่อน ส่วนฉัน ฉันเป็นภรรยาของผู้มีอำนาจในฮั่วกรุ๊ปทำไมฉันถึงต้องไว้หน้าคนอย่างนาย
หลุนหานซิง เธอไปเอาความกล้านี่มาจากไหน ถึงกล้าพูดกับฉันแบบนี้ จากฉันเอง คุณชายรองกู้ยิงจองหองจริงๆ ตระกูลกู้เข้าลมสั่งสอนกันมาแบบนี้นะ ดูเหมือนว่าฉันคงต้องหาเวลาเพื่อคุยกับท่านชลากู้หน่อยแล้ว นาย ได้ ฉันจะจำเอาไว้ฝากไว้ก่อนเถอะ
ทำไมนายไม่ไปช่วยน้องชายนาย ขี้เกียจยุ่งไง น่ารำคาญชะมัด
ต้องรีบคว้าอำนาจการปกครองตระกูลกู้มาให้ไว เมื่อฉันได้อำนาจเมื่อไหร่ ดูซิว่าใครจะกล้าต่อต้านฉัน
ขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เมื่อครู่นี้มีการขัดจังหวะเล็กน้อย แต่ฉันได้พบกับปัญหาหนึ่ง นั่นก็คือทุกคนเต็มไปด้วยอคติที่มีต่อผู้คนในเขตเมืองซี เขตเมืองซีเป็นเมืองชายชราที่ไม่สามารถหยุดกระแสของเวลาได้ แต่ตราบใดที่เราชะลอความเร็วลงเล็กน้อยและหยุดสักครู่ เราจะค้นพบความงามของมัน
ใช่แล้วล่ะ ภาพยนตร์เรื่องแสวงหา จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นเขตเมืองซีที่สมจริงและสวยงาม ผมจะถือโอกาสนี้เปิดการออดิชั่นตัวเอกของภาพยนตร์เรื่องนี้ในรูปแบบการประมูล การออดิชั่นทำแบบประมูลได้ด้วยเหรอไร้สาระนะคุณนายหัวลงทุนภาพยนตร์เรื่องนี้160 ล้าน หากมาประมูลได้ก็เท่ากับมีโอกาสได้ร่วมงานกับตระกูลหัว การพยายามเข้าหาตระกูลหัวนั้นยากยิ่งกว่าการปีนขึ้นไปบนฟ้าสิ และนี่เป็นโอกาสที่ดี
นอกจากนี้ยังมีการประมูลสินค้าเล็กๆน้อยๆอื่นๆอีกด้วย รายได้ครึ่งหนึ่งจากการประมูลบริจาคให้ภาพยนตร์ของผู้กำกับเฟิง อีกครึ่งหนึ่งจะบริจาคให้เขตเมืองซี ฉันหวังว่าทุกคนจะสามารถประมูลสิ่งของที่ชื่นชอบได้ที่นี่ ถ้างั้นเรามาเริ่มการประมูลกันเลย
คุณนายลำบากนะ
ทั้งหมดนี้เพื่อเขตเมืองซี หากเขตเมืองซีสามารถพัฒนาได้ ทุกสิ่งที่ฉันทำก็คุ้มค่า
เมื่อครู่นี้คุณนายฮั่วแนะนำเรื่องการออดิชั่นนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องแสวงหา ในรายการประมูลครั้งแรกนี้แล้ว บัดนี้ราคาเริ่มต้น 10,000 100,000 200,000 500,000 สิ่งที่คุณหลวนพูดกับบนเวทีเมื่อกี้โดนใจฉันมาก ตระกูลหนูบางคนก็เต็มใจจะช่วยสนับสนุนคุณหลวน 1 ล้าน 1,500,000 ฉันคิดว่าก็ไม่เลว คุณนายฮั่วตั้งใจดี คิดจะแย่งกับฉันเหรอ 2 ล้านนายคงไม่คิดอะไรกับคุณหลวนใช่ไหม กู้จัว ช่างเป็นความคิดที่สกปรกจริงๆ 5,200,000 โอเจิง นี่ภรรยาฉัน 6 ล้าน 8 ล้าน 10 ล้าน ประธานกู้ ประธานฮั่วยอมหลีกทางเสียเถอะ เลวจริงๆ 18 ล้าน ใคร เธอมาได้ไง คุณหนูสามตระกูลกู้ กู้จิ่ว กู้จิ่วมีความสามารถน่าทึ่งในการจัดการธุรกิจ ในชาติก่อนว่ากันว่าท่านชรากู้มีความคิดจะให้กู้จิ่วสืบทอดอุตสาหกรรมของตระกูลกู้เช่นกัน หากเราสามารถร่วมมือกับกู้จิ่วเพื่อพัฒนาเขตเมืองซีในชาติภพนี้ได้ กู้เจาจะไม่ราบรื่นเหมือนชาติที่แล้วอย่างแน่นอน แย่งฉันนะ ใครวะกล้าแย่งฉันนะ อย่ามองมั่วซั่วนั่น น้องสาวฉันนะ มันไม่เหมาะสมกับนาย น้องสาวนายเหรอ 18 ล้านครั้งที่หนึ่ง 18 ล้านครั้งที่สอง 18 ล้านครั้งที่สาม ประมูล 18 ล้าน ขอแสดงความยินดีกับคุณผู้หญิงท่านนี้ด้วยนะครับ ได้รับโอกาสออดิชั่นบทบาทนักแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องแสวงหา เมียจ๋า เราไปสนุกกับประเพณีที่แปลกใหม่กันดีกว่า หลานๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันเป็นมัมมี่ เฮ้ย